สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับ ช่องที่พวกเรานั้นจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับ ในวันนี้ครับ เราอยากจะพาทุกๆคนนั้นไปทำความรู้จักกับมูฟาซ่า ก็ต้องสวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่านอีกครั้งนึงนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vazup ครับ ในวันนี้ครับเราอยากจะพาทุกคนนั้นนะครับ ไปทำความรู้จักกับตำนานของราชสีห์ตัวหนึ่งครับ ที่เขานั้นเป็นราชาแห่งพื้นป่าที่เรียกกันว่าผาทรนงนั่นเองครับ จริงๆแล้วนะครับในสมัยช่วงผมเป็นเด็กนะครับ ผมก็ได้ทำความรู้จักกับซิมบ้าเนาะว่าตำนานของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่มากแค่ไหน แต่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหนึ่งตำนานที่ยิ่งใหญ่มากเหมือนกันครับ นั่นก็คือตำนานของพ่อของเขาครับ และในวันนี้ครับเราก็เลยอยากจะพาทุกคนนั้นไปทำความรู้จักกับมูฟาซ่าไปพร้อมๆกันครับ ตำนานของมูฟาซ่านั้นครับมีอยู่มากมายเลยครับแต่ที่ Official มากที่สุดน่าจะเป็นมูฟาซ่าที่เพิ่งออกมา แน่นอนครับว่าในคลิปคลิปนี้นะครับจะมี spoil อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วระวังกันด้วยนะครับ ครั้นตอนที่มูฟาซ่านั้นยังเป็นเด็ก เขานั้นเป็นราชสีห์ที่กำลังหลงใหลในดินแดนที่น่าใฝ่ฝันอย่างมิเลเล่ที่ที่ว่ากันว่าเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ทว่าครับณตอนนั้นนะครับผืนป่าที่มูฟาซ่านั้นอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งแล้งครับ แต่ไม่นานครับ ในที่สุดฝนก็เริ่มตกลงมา มูฟาซ่าและพ่อและแม่ของเขาครับ ก็ลงไปกินน้ำจากลำธารนั้นครับ แต่ทว่าเนื่องโดยฝนที่ตกมาอย่างหนักทำให้น้ำนั้นเกิดน้ำป่าไหลหลากขึ้นครับ ตัวของมูฟาซ่าเองที่ขึ้นมาจากแอ่งน้ำไม่ทันทำให้ตัวของเขานั้นพลัดหลงจากพ่อและแม่ของเขา ถึงแม้นะครับว่าพ่อของมูฟาซ่าจะพยายามช่วยมูฟาซ่าอย่างเต็มที่รวมไปถึงแม่ของเขาด้วย แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วครับ ตัวของมูฟาซ่าเองก็ต้องถูกพลังของน้ำป่าไหลหลากนั้นซัดจนเขาไกลจากที่ที่เขาเคยรู้จักมุ่งสู่การเดินทางใหม่ของมูฟาซ่า มูฟาซ่าถูกพลัดออกไปในดินแดนที่เขาไม่รู้จักและไม่เคยอยู่มาก่อนครับ เขาทั้งโดดเดี่ยวและก็ว้าวุ่นใจ คิดถึงแม่เหลือเกิน คิดถึงบ้านเหลือเกิน จนในที่สุดครับ เขาก็ได้พบกับสิงโตตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าทากา บุตรแห่งโอบาซี เขานั้นนะครับได้ช่วยมูฟาซ่าเอาไว้ในการช่วยเหลือครั้งนั้นครับมีไอเช่ด้วยเช่นกันครับแม่ของทาก้าทว่าครับถึงจะถูกช่วยและนำกลับมาที่เผ่าได้แต่ไม่ได้หมายความว่าสิงโตจากเผ่าอื่นนั้นจะได้รับการต้อนรับอย่างดี ไม่เลยครับเขาถูกรังเกียจและเดียดฉันเป็นเหมือนกับสิ่งที่น่ารังเกียจมากที่สุดมูฟาซ่าต้องเอาตัวรอดครับเมื่อเจ้าป่าโอบาซีได้มอบเงื่อนไขการมีชีวิตให้กับมูฟาซ่าหากเขานั้นสามารถแข่งวิ่งกับเจ้าชายทาก้าได้แล้วก็ตัวของเขาจะได้อยู่ต่อแต่หากไม่ ตัวของเขาจะต้องกลายเป็นเหยื่อให้โอบาซีขย่ำแน่ล่ะครับในการวิ่งครั้งนั้นตัวของมูฟาซ่าเองหลังจากที่เขาพัดจากน้ำมาอย่างเหน็ดเหนื่อยตัวของเขาแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะวิ่งเลยครับเขาแทบจะไม่มีแรงเลยด้วยซ้ำแต่เขานั้นต้องวิ่งเอาชีวิตรอดครับทว่าโชคยังดีของมูฟาซ่าครับที่ราชสีห์ตัวน้อยอย่างทาก้านั้นเขาอยากจะมีพี่ชายเขาจึงยอมวิ่งแพ้ให้มูฟาซ่านั่นเองครับทำให้มูฟาซ่านั้นยังมีสิทธิ์ที่จะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป มูฟาซ่าและก็ทาก้านั้นพวกเขาเป็นพี่น้องที่รักกันมากครับพวกเขาดีใจที่ได้อยู่ร่วมกันและไม่มีอะไรพลัดพรากไปจากพวกเขาได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับทุกอย่างถูกจับตามองและถูกเหยียดหยามโดยโอบาซีเขานั้นนะครับส่งให้มูฟาซ่านั้นไปอยู่กับพวกตัวเมียเมื่อให้อยู่ในที่อยู่ของบัลลังก์ราชสีห์อย่างพื้นป่าโอบาซีนั้นครับคิดว่าสักวันหนึ่งมูฟาซ่าจะต้องทรยศทาก้าเขาจะต้องครอบครองผืนป่านี้ซะเองแทนลูกของตนอย่างแน่นอนกลับกันเลยครับเอเช่กับเอนดูมูฟาซ่าเป็นอย่างมากและเขานั้นคอยสั่งสอนวิธีการล่าเปรียบเสมือนมารดาอีกคนหนึ่งของมูฟาซ่าเลยในวันหนึ่งครับวันที่เอเช่และก็มูฟาซ่านั้นกำลังจับคู่กันออกล่าในตอนนั้นครับพวกเขานั้นได้เจอกับราชสีห์กลุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งกลุ่มนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของมูฟาซ่าไปตลอดกาล มันคือสิงโตสีขาวที่เขาแทรกแซงการออกล่าของพวกมูฟาซ่า และมันก็ได้โจมตีไอเช่ครับทว่าไอเช่นั้นได้บอกให้มูฟาซ่าหนีไปแต่มูฟาซ่านั้นกลับยอมเสี่ยงชีวิตและเข้าปกป้องไอเช่อย่างสุดกำลังแต่เรื่องที่น่าเศร้าก็คือในการโจมตีและการต่อสู้อยู่นั้นเองก็ได้มีใครบางคนกำลังแอบดูอยู่นั่นก็คือทาก้าครับจริงๆแล้วนะครับหากตัวของทาก้าเองเข้ามาร่วมต่อสู้ตั้งแต่แรกไม่แน่นะครับว่าไอ้สิงโตสีขาวสองตัวนั้นอาจจะไม่มีตัวใดตัวหนึ่งรอดกลับไปเลยทว่ากลับมีตัวหนึ่งรอดกลับไปได้และตัวของไอเช่เองก็เกือบตายดีนะครับที่มูฟาซ่านั้นเขาได้มาปกป้องไอเช่เอาไว้ ส่วนทาก้า เขาก็วิ่งหนีเอาตัวรอด ยังไงซะครับมูฟาซ่าก็สามารถช่วยได้สำเร็จ การกระทำของเขาในครั้งนี้นะครับทำให้โอบาซีนั้นติดหนี้บุญคุณเขาเป็นอย่างมากกลับกันเลยครับในขณะเดียวกันมูฟาซ่าไม่รู้ตัวเองเลยครับว่าเขาได้สร้างความเครียดแค้นให้กับสิงโตขาวผู้โหดเหี้ยม มันมีนามว่าคีโรส สิงโตที่ตัวใหญ่กว่าเขากว่าหลายเท่า และฝูงของมันก็มีมากกว่าเท่าตัวหนึ่งเลย ทาก้าที่กลับมาที่ฝูงครับ เขาที่หนีแม่มา เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่โอบาซีไม่ต้องการให้ใครนะครับ รู้เห็นทั้งนั้นเขาอยากจะปิดเรื่องนี้เป็นความลับ อยากให้ทาก้าเนี่ยเหยียบไว้ให้มิดเลยนะครับ เพราะว่าการที่หนีสายเลือดของตนเองมาเนี่ยถือเป็นเรื่องที่น่าอัปยศมากๆ และตัวของทาก้าเองก็ขี้ขลาดเกินไป ซึ่งตัวของโอบาซีเองนะครับ เขาก็ต้องการให้ลูกของเขาเนี่ยเป็นใหญ่ เขาเกรงกลัวครับว่าสักวันหนึ่งมูฟาซ่าจะกลายเป็นผู้นำฝูง หลังจากนั้นครับ อย่างที่เรารู้ไม่นานครับ พวกกิโลสก็ต้องการแก้แค้นให้กับลูกชายของเขาที่เพิ่งตายไป ใช่เลยครับ ถึงแม้นะครับว่ามูฟาซ่าแล้วก็ไอเช่รอดกลับมาได้ แต่ลูกชายของคิโลสนั้นก็ถูกมูฟาซ่าและไอเช่สังหารครับ แต่ก่อนที่พวกมันมาถึงนะครับ ไอเช่และโอบาซีเนี่ยเขาก็ได้สั่งให้มูฟาซ่าและก็ทาก้าเนี่ยพวกเขาออกไปจากฝูงนี้ครับ เพราะว่าทาก้าเป็นสายเลือดราชันสายเลือดสุดท้ายเลยครับ ที่จะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป เขาอยากจะให้ลูกของเขานั้นปลอดภัย เขาก็เลยส่งให้มูฟาซ่าแล้วก็ทาก้าเนี่ยออกจากฝูงไปซะ แน่นอนครับว่าการกระทำของเขาในครั้งนั้น ฝูงของโอบาซีก็ต้องล่มสลายครับ พวกเขาถูกล่าอย่างโหดเหี้ยม ด้วยจำนวนสิงโตที่มากกว่า แข็งแรงกว่า และตัวใหญ่กว่า ทำให้พวกเขานั้นโดนบดขยี้อย่างง่ายดาย ณ เวลานี้ พวกราชสีห์สีขาวนั้นก็ได้เป็นราชาองค์ใหม่แห่งผืนป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทว่ายังเหลือสายเลือดกษัตริย์อย่างทาก้าอยู่ พวกมันจึงออกล่าสายเลือดกษัตริย์ที่ยังเหลืออยู่ครับ แต่แน่นอนครับว่า ในขณะการเดินทางนั้นทาก้ายังมีมูฟาซ่าคอยช่วยเหลือมาโดยตลอด ทำให้ตัวของทาก้าและมูฟาซ่านั้นรอดมาได้ทุกๆครั้งครับ มูฟาซ่าเองครับเป็นสิงโตที่องอาจและกล้าหาญมากครับ ในตอนที่พวกเขานั้นโดนพวกกิลอสล้อมอยู่นั่นเอง ตัวของมูฟาซ่านั้นก็เตรียมตัวที่จะหลังชนฝาครับ เตรียมตัวที่จะสู้ แต่ทว่าครับ ตัวของทาก้าเองผู้ที่ขี้ขลาดกว่า เขาจึงหาทางหนีครับ และแน่นอนครับ พวกเขาจึงตัดสินใจกระโดดหน้าผาลงไป แน่นอนครับว่าถึงแม้นะครับว่าตัวของมูฟาซ่าเองจะรอดกลับมาได้ ทาก้าเขาก็มองครับว่าตัวของมูฟาซ่านั้นที่รอดมาได้ก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาเองครับทำให้ในครั้งนี้เป็นหนี้ชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะมูฟาซ่าหลังจากที่พวกเขารอดกลับมาได้นะครับพวกเขาก็ได้เจอกับสิงโตสาวนางหนึ่งครับที่มีชื่อว่าซลาบีครับตัวของนางนั้นเป็นสิงโตที่สวยสดงดงามเป็นอย่างมากแน่นอนครับว่าตัวของทาก้าเมื่อเห็นนาง เขาก็รักและปลงใจนางเป็นอย่างมากเลยครับนอกจากซลาบีนั้นยังได้เจอกับลิงมันดริลด้วยครับที่มีชื่อว่าลาฟิกี้ครับหรือว่าลิงตัวนี้นะครับจะเป็นลิงที่พวกเราเนี่ยจะได้เห็นด้วยกันนะครับในฐานะของผู้เล่าเรื่องแห่งเผ่านั่นเองครับที่เราจะได้เห็นกันเลยครับใน The Lion King นั่นแหละฮะ การเดินทางของพวกเขานะครับก็ยังคงมุ่งหน้าต่อไปครับและนี่ก็จะเป็นการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของมูฟาซ่าด้วยเช่นกัน เขา จะกลายเป็นราชสีห์ผู้เป็นราชันแห่งผืนป่าทรนงแห่งนั้น พวกเขาเดินทางเดินออกไปครับยังหน้าผาทรนงณตอนนั้นนะครับตัวของทาก้าเองก็รู้ตัวเองครับว่า เขาชอบสลาบีเป็นอย่างมาก ยิ่งผ่านไปนานแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถที่จะตัดใจจากนางคนนี้ได้เลยเขาจึงขอให้มูฟาซ่าเนี่ยช่วยหนุนเขาให้หน่อยเขาอยากที่จะได้นางคนนี้มาครอบครองครับแน่นอนครับว่ามูฟาซ่าพยายามช่วยอย่างเต็มที่เลยครับแต่ไม่นานหลังจากที่พวกเขาเนี่ยกำลังเดินทางอยู่เรื่อยๆนะครับนั่นจึงนำพาเขาถูกไล่ตามโดยคีรอสอีกครั้งหนึ่งครับในขณะที่มูฟาซ่ากำลังวิ่งหนีอยู่นั่นเองครับเขาจึงเกิดไอเดียครับว่าเขาจะให้ช้างมาช่วยซึ่งในขณะเดียวกันสลาบีก็มองว่าให้ผึ้งช่วยดีกว่าซึ่งในครั้งนั้นครับแน่นอนครับว่าด้วยความชุลมุนและวุ่นวายเองเนี่ยทั้งฝูงช้างการไล่ล่าและก็ผึ้งทำให้ท้ายที่สุดแล้วครับพวกราชสีห์สีขาวของคีรอสนั้นก็ต้องถอยออกไปแต่ตัวของเซลาบีเองครับเธอเกือบโดนช้างเหยียบแล้วครับแต่ยังดีนะครับที่มูฟาซ่าเนี่ยเขาได้ช่วยเอาไว้นั่นจึงทำให้ตัวของเซลาบีรอดกลับมาได้ครับแต่ตัวของเขานั้นนะครับไม่คิดที่จะเอาหน้าแต่อย่างใดครับเขาบอกครับว่าทาก้าต่างหากที่เป็นคนช่วยชีวิตเธอ หลังจากนั้นพวกเขาก็ยังคงเดินทางและมุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆครับ และณตอนนี้นะครับพวกเขาเนี่ยเดินทางมาถึงภูเขาหิมะแห่งหนึ่งครับมูฟาซ่านะครับบอกให้นกเนี่ยคอยกบรอยเท้าเพื่อไม่ให้พวกราชสีห์สีขาวเนี่ยตามเส้นทางของเขามาได้นั่นแหละครับจึงทำให้มูฟาซ่าเองเนี่ยได้แสดงถึงความเป็นภาวะผู้นำครับทำให้เซลาบีได้รู้ครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยคำที่ตัวของทาก้าเยินยอ กลิ่นตามอากาศ การออกล่าของมูฟาซ่าและคนที่ช่วยเธอเอาไว้จริงๆมันคือมูฟาซ่ามาตลอดนั่นจึงทำให้เธอ ตกลงปลงใจในตัวของมูฟาซ่าและเธอก็เลือกเขาครับ การเลือกของเซราบีในครั้งนั้นครับทำให้ทาก้านี่แหละครับเกิดความริษยาในตัวของมูฟาซ่าและนั่นคือชนวนของศึกสองพี่น้องผู้นี้ครับทาก้าจึงตัดสินใจทรยศมูฟาซ่าครับเขานั้นไปบอกกับคิลอสและนำพาคิลอสนั้นตามฝูงของมูฟาซ่าฮะโดยการทำสัญลักษณ์บอกทางมาตลอดครับด้วยความอิจฉาและริษยา ทำให้ท้ายที่สุดครับต่อให้มูฟาซ่า เจอกับหน้าผาทรนงอย่างที่เขาต้องการ เขาเจอดินแดนมิเลเล่ที่สวยสดงดงามอุดมสมบูรณ์ทว่าในท้ายที่สุดแล้วคิลอสก็ตามมาจนทันมูฟาซ่าไม่รู้มาก่อนเลยครับว่าน้องชายของเขาที่เขารักมากกว่าสิ่งใดกับทรยศเขา ถึงแม้นะครับว่าเขาจะเสียใจเป็นอย่างมากแต่เขาก็ต้องยืนหยัดเพื่อปกป้องดินแดนสุดท้ายของเขาเขาจึงพยายามครับรวบรวมสัตว์น้อยใหญ่ต่างๆมาช่วยเขาในการสู้รบในครั้งนี้แน่นอนครับว่ามูฟาซ่าเองถึงแม้นะครับว่าตัวของเขาจะเป็นเด็กกว่าแต่เขาก็สู้กิลอสอย่างเต็มที่แน่นอนครับว่าถึงแม้ว่าตัวของมูฟาซ่าเองจะมีความกล้าหาญมากแค่ไหนแต่สิงโตผู้เป็นเยาว์นั้นเขาไม่สามารถสู้กับสิงโตที่เต็มวัยได้หรอกผู้ที่ทั้งเจนจบมากกว่าแข็งแรงมากกว่ามูฟาซ่าไม่มีทางชนะได้เลย ท้ายที่สุดแล้วครับตัวของทาก้าเอง ที่เขานั้นเกิดความคิดถึงช่วงเวลาวัยเด็กของเขา ที่เขามีให้กับมูฟาซ่าความรักในพี่น้องที่เขามีกับมูฟาซ่าเขาจึงตัดสินใจครับเข้าไปช่วยมูฟาซ่าในขณะที่มูฟาซ่ากำลังจะเพลี่ยงพล้ำมูฟาซ่าใกล้จะถึงวาระสุดท้ายของเขาแต่ทว่าครับทาก้าเองจึงตัดสินใจกระโดดเข้าไปรับกรงเล็บของคีลอสทำให้เขานั้นได้แผลเป็นที่ดวงตา ท้ายที่สุดในสงครามในครั้งนี้ครับทั้งสองคนก็ช่วยกันอย่างเต็มที่และด้วยความบังเอิญต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นดินถล่มหรืออะไรก็ตามทำให้ในท้ายที่สุดนั้นมูฟาซ่าก็สามารถนำชัยเหนือกว่าพวกสิงโตสีขาว และเขาก็กลายเป็นราชสีห์แห่งพื้นป่าแห่งนี้โดยการเยินยอจากสัตว์ทั้งหลายเขากลายเป็นราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งหน้าผาทรนง และในขณะเดียวกันทาก้าที่รอดชีวิตกลับมา ถึงแม้นะครับว่ามูฟาซ่าจะให้อภัยกับเรื่องราวต่างๆแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะอดทนต่อความทรยศของน้องตัวเองได้เขาจึงไม่อยากจะเรียกชื่อทาก้าครับและได้ตั้งชื่อเขาใหม่ที่มีชื่อว่าสกา เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของมูฟาซ่าซึ่งในเวลาเดียวกันครับเพื่อนๆอาจจะได้ทาก้าแถมไปด้วยนะเป็นเรื่องราวของสกาแล้วก็มูฟาซ่าแหละเอาง่ายๆเนาะแต่ไม่ว่ายังไงเลยครับ spoil นะฮะเต็มๆเลยนะฮะในคลิปคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของมูฟาซ่าฮะชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดแชร์เพื่อให้เพื่อนทุกคนครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ